ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกคนและกลุ่มพลังรักครับ ตอนนี้ก็มาเก็บขี้ยางครับ มาเก็บยาง ออกมาจากคอกแพะก็มาเข้าสวนยางต่อเลยครับพรุ่งนี้ก็จะได้ ขาย ขี้ยางแล้วครับ มากับแม่บ้านเหมือนเดิม ก็ ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วครับใกล้จะหมดแสงแล้วไปเก็บขี้ยางก่อนนะครับ เห็นไหม ขี้
เขายอดน้ำกรดคือ ดูมันมีเหาะมัน เหม็นขึ้นกับเหม็นน้อยๆได้ได้
ตามมือกับบอดี้
ใช่ปะ
เสีย
บ่แล้วบ่
บอดีบอดี
บ่ดีเหม็น บ้า คือบ่ดีนะ คือว่าที่อันนั้นไว้ ปากนั้น
ตาเขาคือคือ
มันไปผมก็กล้าชี
มันไปเจอกัน
เจ้ากะ
ไหว
มันคือมันมีคือเดือดนั้นได้ ทำมันได้ มาเบิ่งมันเด้ยอด มันได้เต็มมัน อันนั้นเต็มหรือว่า มันไม่ได้เลยน้ำฝน มันยังเอามันยากเลยยากยากยากเลย คือแต่คุณพระเอาไว้หลายครับ รุ่นนี้จะไม่คัก คุณกด
เนี่ย
คุณกดรุ่นนี้คัก ล้างมือแล้วพันมาจับยาง อืมนี่คือแผนอะไร นายเนี่ยเอามาให้เขาเบิ่งมาเลย
ไหนอะ
อืม อยู่ในยักษ์หน้าอย่างนั้นคือแบบ
ไปเยอะครับ
ฮะ
อีกทีนึง
มันคือคือ เขาเอาไว้เอาไป มันก็คือ
ได้อยู่เลยครับ
ได้ก็ไม่
อืม กระตุก กระตุก ที่อยากนะ ก็เกี่ยมาจากไหน ตัวเก่านะปะ
และที่ยาใส่ ค่ะ ก็คือแม่ ประมาณสอง รถค่ะ โอ้ยแค่นี้
เลย อยู่นี่นะ ตลาดไหนบอยอยู่มาเก็บยาเก็บยา เก็บยาในราอูนะ
เอาจับยามาจับติด ถูกอะไร มันหนัก
ตัดออก
หนูเท่อะไรอยู่ เออมันยังมีมาเท เขามีอยู่เลย เราจะคืนเข้ามาเป็นอย่างนี้ หัวหัวแล้วก็สอง ถูกเมื่อหลังก็สองถุงเนี่ย นะ มือ เอาค่ะเธอชุมลาเห็นรถเข็น แล้วชุมลาเห็นรถเข็น
ครับ เก็บยางก็เสร็จแล้วครับ ไปครับกลับบ้านกัน เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะครับ
ฝนตกเด้
ครับ เอาแล้วก็ค่อยเก็บไปจังหน่อย
ที่เด้สบาย
เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ ก็เลิกงานเข้ามาเก็บยางนะครับ หลังจากออกมาจากคอกแพะก็เข้ามาเก็บยาง
เออบี คณะลูกน้องมัน
ฝนก็ใกล้จะตกแล้วครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้ว ที่แรกว่าจะกรีดยางนะครับ ฝนตั้งเขามาก็เลยไม่กรีด กลับไปก็จะไปเทขี้ยางเลยครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ